สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมครับวันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านคุณยายนะครับผมจะมาตามแนวทางของเลขอาจารย์เนาะนะครับยายหนาวไหมยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนาวแล้ว
หนาวเนาะ
หนาวหนาว
เมื่อคืนนอนรับไหมยาย
เฮ้ยเมื่อคืนนี่รับบึ้งรับ คืนก่อนไม่รับเลย
มันเป็นไงยาย
ไก่ขันกึก มารับตอนเช้าคืนนี้
อืมมันหนาวแล้วว่าเลยนอนไม่ค่อยหลับ
มันหนาวมันปวด
หนาวถึงกระดูกด้วยนะ
เออปวดขาเกาขามันปวดอยู่เลยเนาะ ก็หนาว
ครับ
ก็ปวด
อาบน้ำแต่วันเลยยายอาบน้ำได้ไหมเนี่ย
อาบทุกวัน
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยเนาะ
อืมเย็นชายเราเปิดสายยาง
อ๋อ
เปิดสายยางใส่ชามแต่อาบเปิดไว้ในโอ่งโหเย็นจ่อย
เนี่ยโอ่งก็เย็นนะนะเปิดทิ้งไว้เนาะ
เออเปิดใส่ชามใหญ่ มันก็อุ่นๆอาบได้
อืม อาบอาบแต่วันเดิมมันจะได้ไม่ต้องเย็นมากอะนะ
อาบสี่โมงเอง
อืมจะได้ไม่มืดตาได้
สี่โมงบึ่งสี่โมงครึ่งบึ่งที่บึ่งก็ห้าโมงเลย
อืม
เพราะว่าอาบสี่โมง
อาบทุกวันเลยนี่ยาย
อาบทุกวันเคยเว้นดอก
อื
ขนาม
ม ขนาดยายยังอาบทุกวันเลยเนาะ
อาบทุกวันเองเคยเว้นดอก
ครับบางคนก็อาบวันเว้นวันบางคนก็สองสามวันไม่อาบเลยอย่างงี้ก็มี
โอ้ย เอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เออหัวกันเหนียวตัวนั่นเนาะได้ไม่อาบสักทีเนาะ
คันขาย อาบ อาบทุกวันน้ำไม่เคยขาดหรอก
อืม
แม่มันก็ บ่ายลงก็อาบน้ำอาบน้ำก็อาบ ที่เบื้องกูก็อาบจนค่ำ
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไหนเนี่ยนี่ยายแต่ว่าเขาว่าอาบน้ำเย็นมากๆมันไม่หนีดอก
อืม
มันจะทำให้เส้นเลือดหด
ก็มันไม่ได้เย็นมันก็เอาเปิดสายยางใส่ชามมันก็อุ่นๆถ้าอัวสายก็สายได้เลยเห็นเป็นไร
อืม อ๋อ ครับ อืมวันนี้ก็ซื้อหมากมาฝากยายเนาะหมากก็หนางามอยู่ได้เนาะยายหมากเขาน่ะ
โอ้ยมาผมโมเลยกินได้วันอยู่
เออ อืมกี่สิบหน่วย
เขาขายหน่วยเท่าไรอย่างนั้นนี่
<laughs> ก็ซื้อมาเป็นถุง
โอ้
ถ้าเขาขายได้เราสั่งเขาเอาเขายิบให้
อืม
อืม ที่นี่รอบก่อนนี่ยายฝันว่าไปบ้านตาเซียนี่ยายตอนต่องวดเนาะ
ไปบ้านเออไปบ้านเพี้ยน
ไปบ้านยายเพียน
เออบ้านเพี้ยนเพี้ยนก็เสียแกเป็นผัวยายเพี้ยนยายเพี้ยน
อืมเป็นสามีภรรยาเป็นผัวเมียกัน
เออไป แกจะแกทำบุญอะไรคนมากินแต่เด็กหน่อยคนใหญ่แต่งตัวงามๆ
ครับ
ไปแกก็แจกขนมโอ้ขนมเต็มนะเต็มหนึ่ง
อืม อืม
อืมเด็กน้อยก็ได้ขนมเองก็ได้
ยาย อืม
แต่งตัวชุดไทยไปอย่างว่าจะก็ทำบุญอะไร แกทำอะไรก็ไม่รู้
อืม
ไปแต่เด็กน้อยเต็ม แล้วก็แจกเดินแจกขนมเต็มเดินเลยน่ะ
คนเต็มเลยเนี่ย
เดินได้คนเต็ม
อืม
แกมีบุญอะไรทำบุญไหนก็ไม่รู้แต่แกแจกขนม
แจกของแจกขนม
เออแจกของแจกขนม แจก ทุกอย่างแหละ ทำกันหอบมาเอา แต่งตัวผ้า สบายผ้าห่มผ้าเขียงน่ะยายน่ะแต่งไปน่ะ
อืม อืม
จักจะทำบุญได้
อืม
ไม่รู้
เนี่ยก็ได้ขนมก็เข้ามาได้ในในความฝัน
ก็ได้ขนมก็เข้ามา เออ
แล้วที่นี่ก็
แกแจกให้
อืมเห็นยายน้อยก็ยายเหวงดา
มัน เออยายหน่อยก็ยาย เหว่ง
มีมีแต่คนตายเนาะ
ไปทีหลัง คนตาย
คนเสียชีวิตไปแล้วเนาะยายเนาะ
เออ ผีก็น้องเลยนะ
เออเป็นพี่ก็น้องดา
ผีก็น้องแต่ยายนั่นคนดีนี่แหละไป
ยายคนดี
เออไม่ได้ตายไม่ได้หรอกคนดีๆแต่งตัวงามๆไป
เออ
พอเห็นเด็กหน่อยมันนั่งเต็มวันละวันเคียงกันน่ะเดินประเสียแกก็เดินแจกขนมแจกของ เออ เองก็ได้เลยเข้าด้วยได้แล้วก็ไม่หอบมานี่ ไอ้เว้งแกแกเว้งก็ยังหน่อยแกไปที่หลัง
อืม
แกแต่งทำไม เขาแต่งชุดสีเฉยสีชมพูสีอะไรกันเองทำไม มาแต่งชุดอะไรสีม่วงม่วงสีเขียวเขียวอ่ะ
อืม
ว่ายายเว้งก็ยายหน่อยมันจะออกรางวัล สีม่วงสีเขียวหรือว่า
อืมอันนี้ความฝันอันเก่าแล้วยายเนาะ
เออคนบ้านเก่า
แล้ว อืมอันนั้นฝันจำได้แม่นเลยฝันว่าน่ะ
จำ จำได้แม่นอันนี้จำแน่นอน
อืม แล้วก็อืม
วันที่หลังจำไม่ได้
เออที่หลังเห็นนั่น ว่ายายละเมอนี่ ละเมอนี่ เป็นเป็นทรงนอนละเมอมากกว่าไม่ฝันนี่ยาย
ไม่ไม่ไม่ได้ฝันหรอกมันเช่นกี่ละเมอละเมอรางๆนะ
อื มก็เลยฝันไม่ค่อยชัดเจนเนาะ
ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะมันไม่แววอ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยชัดเนาะยายเนาะ
เอ๊ะ มันไม่ค่อยชัด
อืมเดี๋ยวรอฝันชัดๆก่อนค่อยเอาดีกว่าเนาะยายเนาะ
เออค่อยเอาวะ
อืม
ค่อยเอามันชัดก่อน
อืม
แล้วก็จะ มาบอกอีกว่า
อืมเพื่อนก็จะมาบอกอีกอยู่ดอกเนาะยายเนาะ
เออเออ มาก่อนอาจารย์เลยท่านพูดบอกว่า สองห้าแปด
อาจารย์ว่าสองห้าแปด
เออสองห้าแปด
อ๋อ
นี่ อันก็พูดเท่านี้แหละสองห้าแปดแหละ
อืม อืม ท่านก็ทรงไม่ค่อยอยากพูดหลายดา
ไม่เคยพูดร้ายหรอก พูดครั้งเดียวเท่านั้นแหละใครได้ยินก็ได้ใครไม่ได้ยินก็แล้วไป
อืม โอ้
พูดอย่างนั้น
ครับ แล้ว
เออแล้วก็ไอ้ความฝันบ้านจะเสียก็ไอ้เลขที่บ้านแกนั่น
เลข
หนึ่งสองศูนย์
บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์
เออหนึ่งสองศูนย์
อืม ยายว่าเลขออกวันพฤหัสมันจะมีห้านี่ยายพฤหัสห้าอย่างเงี้ยนะ
ยังว่า อืมประหัตไม่หายหรอก
กำลังวันนี่ยาย
กำลังวัน
อืม ก็ตรงเลขอาจารย์นี่อาจารย์ให้สองห้าแปด
เออ ลองหาไป
สองห้าแปดเลขอาจารย์เนาะ อาจารย์ท่านก็ว่าตัวเดียวเท่านี้เนาะยายเนาะ
เออคันพูดเท่านั้นแหละกันเคยพูดมากก็
อืม อืม
คิดถูกกันเลยปะ
ครับ
คันพูดสั้น
อืมก็รอดูอีกเนาะซบท่านบอกอะไรเพิ่มอีก
ๆเออยังอยู่อีกหลายวันหรอก
หลังๆอืมวันนี้ก็เลยออกวันที่สองยายงวดนี่
เออ
ออก ปีหน้าเนาะ
โอ้ออกปีใหม่
อืมออกปีหน้าวันที่สอง
อื
เดือนมกรา
ม วันที่สอง
เลขหนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันเป็นเลขที่ผีหัวหล่อนเคยมาบอกได้ยาย
เออเคยเคยบอกถูกบอกนะเองมันไม่ออก
อืมมันเป็นลางๆเหมือนเขามาบอกเป็นตัวอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ มันเป็นลางๆอยู่ ลอง ลองลองอีกทีลองทีหลัง
อืม ลองดูที่หลังเนี่ยเผื่อลองไปบนบานดูใหม่เผื่อเขาจะมาบอกใหม่เนาะยายเนาะ
อืม อืม
เพราะตัวนี้มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ไม่แม่นเอง ก็ว่ายากก็ที่จะชอบ
อืมหรือสิเอาหนึ่งเก้าไว้ก่อน
อืม เพราะว่า
ค่ะ
อืม หนึ่งเอา
หนึ่งเก้า เออแล้ว มันคล้องจองกับที่ยายฝันเห็นเด็กตั้งแต่ต่องวดไหมเด็กมันหลายเนาะ
เออ
แล้วก็มีคนแก่ไปงาน
ก็ยังว่านี่แหละคนแก่ยายกับคนแก่ก็แต่งตัวไปเนาะ
เออไปงานที่มีเด็กเยอะ
เออนั่นแหละยายก็ว่าเอ๊ะสงสัยอ่ะ
ๆหนึ่งเก้าเนี่ย
อืม
เอาไว้จักตัวเนาะ
เออ
หนึ่งเก้าตัวเดียวก็แล้วเนาะ ตีตีจากความฝันที่ยายฝันหนึ่งเก้า
หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง
มันพฤหัสไม่น่าจะมีเบิ่นไม่น่าจะหามนะเนาะ
อืมเหมือนกันหลัง
หนึ่งเก้า
ผีก็หนอง ไปด้วยกัน
อืมแล้ว
อืมก็ไม่ออกเลขที่เลขนอก
เด็กพี่เด็กน้อง
เออ ผีข้างนอก อ่ะผีขนมกันหนึ่งสองหนูเนาะ
เออหนึ่งสองก็เลขตัวเดิมเนี่ย
เออ
กับบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์เนี่ย
อืม ทำจริงหนึ่งสองศูนย์
อืม ก็คนกับคอมเมนต์เขามาถามกันเยอะว่าบ้านเลขที่ยายเพี้ยนบ้านเลขที่เท่าไหร่ หนึ่งสองศูนย์เพราะว่าฝันอย่างงี้ส่วนใหญ่มันจอกบ้านเลขที่
อืม ก็ว่าก็ไปบ้านเยี่ยมเยียนกันยังว่าจะเตี้ยยังว่าเนี่ยก็ไปก็ไม่ถามเลย
เออ
เลขที่บ้านเขาหนึ่งสองศูนย์
อืม
จ้าศูนย์จะมาอีกแหละมาเลย
ศูนย์มาแต่แท้เลยละงวดนี้เนาะยายเนาะ
เออมาแต่เทแหละเว้ย สองศูนย์ก็สองห้าแปด
อืม ครับ
มันต้องศูนย์ตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง
อืม
สองห้าแปด
ตัวหนึ่ง
สอง สองห้าแปดมันก็เขาก็เรียกพี่กับน้องนะนุ
อืม
กับพี่น้องมันไปด้วยกันนี่นะ
อืม
ไปบ้านตะเคียด้วยกัน
ครับ
เออ สี่ห้าเอาไปเถอะมึงเนี่ย
แต่ว่ายายก็ไอ้งวดก่อนนี่ก็ถูกทั้งเลขความฝันแล้วก็เลขอาจารย์เนี่ยเนาะ อาจารย์ท่านกับอาจารย์องค์นี้ท่านก็บอกแม่นคือกันแน่เนาะยาย
อืม ท่านก็บอกแม่นดิ
เออนั่นก็เก้าสามหกสามงวดก่อนเนาะ
เออ
งวดนี้ก็สองห้าแปด
นั่นก็ ตีแหละก็ไม่ได้ซื้อเด้งมาก่อน
อืม
ลงหายไป นานหลายวันแล้วอย่างนั้นเลยไม่เคยได้หรอก
อืม
เป็นแต่จดเอาไว้อย่างนี้ จดได้ก็มันจดไรแต่ว่าแค่เรื่อง
บางทีก็หลงเนาะยายเนาะ
ลงไม่ได้แล้วเรื่องรักมันถูกทุกทีแล้ว
อืม งวดนี้แหละยาย
ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก
อืม
อืม
งั้นเน้นตัวไหนยายเน้นหนึ่งสองศูนย์เนาะ
อืม หนึ่งสองศูนย์ป่ะทำไม
เลขอัน
หนึ่งสองศูนย์
เจ้างวดตะกี้มันออกสองหนึ่งล่างซบมันมาหนึ่งสองบนนะใครจะไปดูเนาะยายเนาะ
เอา มันออกเด่นๆก็ได้ดิ แค่อยากนี่ถ้ามันจะออกอ่ะ
อืม
ไม่อยาก ออกยังไงออกได้
ก็เลขอาจารย์สองห้าแปดถ้าอาจารย์ว่าไงเดี๋ยวยายจะบอกอีกใช่ไหมยาย
เออแล้วถ้าท่านพูดว่าไงแล้วยายจะบอกอีกเนาะ
อืม
ก็ดูดูท่านจะพูดไหม
อืม
ท่านระวนงานท่านนะ
อ๋อ
ไม่อยากงาน
ท่านก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มหรอกนอกจากสองห้าแปด
ไม่ได้บอกอะไรหรอกเท่านั้นแหละ
อืมท่านก็ถามกันไปถามกันมาแล้วก็พูด
เออท่านก็พูดท่านก็ไม่ได้ว่าอย่างคือที่ก่อนไอ้เก่าสามหยิบยกอ่ะ
อืม
อันนั้นแกท่านเอาแต่มาหามาหาน่ะมาเทศน่ะ
อืม อืม
มาหาเก้าประโยคน่ะ
ครับ
นี่ก็เก้าสามองค์เก้าสามยี่สิบเจ็ด
อืม
ท่านเลยบอกงี้
อ๋อครับ
เออ แล้วก็
อันนั้นก็
ตีเอาไปหาเอาไป
ทรง อืมครับ รอบก่อนเนี่ยท่านทรงบอกเป็นปริศนานิดนึง
เออปริศนาแต่งวดนี้ท่านไม่ได้ปริศนาหรอกท่านบอกว่าสองห้าแปด
อืมครับ
อืม
อืมอาจารย์องค์นี้ใช่องค์เดียวกันก็บอกอันนี่ไม่ใหญ่บาทพระ
เออจานองค์เดียวกันนี่แหละ
บาท
บาทเบอร์เจ็ด
เออบาทเบอร์เจ็ด
ขวาบาทเบอร์เจ็ด ขวาบาทเบอร์เจ็ด บาทเบอร์เก้า
อืม
ที่ท่านบอกผู้กรนั่น
เจ็ดเก้านี่
เออก็ออกเจ็ดเก้า
เออ
องค์เดียวกันนั่นแหละ
อืมครับ
แต่งวดนี้อาจารย์อื่นไม่พูดนะ
อืม
สองห้าแปดธรรมจาอาจารย์ดีนดอก
อื
เราเคยดูแต่ว่าท่าน
ม
เคยบอกถูกอยู่
เออ คือว่าอาจารย์ท่านไหนที่ไม่เคยพูดอะส่วนใหญ่ท่านจะว่าแม่นเนาะยายงี้
อ่า ท่านไม่เคยพูดบ่อย
เอออาจารย์ท่านไหนไม่ค่อยพูดพูดปั๊บถูกปุ๊บงี้เนาะยายเนาะ
เออเออท่านไม่ค่อยพูด
อืม
ท่านเพิ่งพูดนี่แหละ ไอ้บาทฟ้าบาทเบอร์เจ็ด บาทเบอร์เก้านะท่านพูดมาตั้งแต่นาน ถ้าได้เดือนแล้วก็ถูกของท่าน
เออ เออ
อ่านี่ท่านก็มาพูดสองห้าแปด
อืม
เพิ่งมาพูด
เออ
เออแม่อาจารย์องค์หนึ่งนะท่านพูดบ่อยอยู่แต่ว่า ก็พิษบึงทุกบึงเนาะ
อืมครับ อืม แล้วแล้วยายลองเอาอันสองห้าแปดไปบนบานดูยายเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ ว่าวันที่ยายฝันยายไม่ได้บนบานหรือเปล่าก็เลยฝันแบบไม่ค่อยชัดอย่างงี้น่ะ ก็เลยเหมือนจะนอนละเมอเนาะ
เออ
หรือแบบ
เดี๋ยวก็จะลองนอนถักกดกัน
อืม ลักษณะเขาก็อยากมาบอกอยู่เดะเนาะยายเนาะ
เออเขาอยากบอกแต่แต่เองเนี่ยมันที่ลงลงลืมลืมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ นอนก็ไม่ค่อยที่รับนะ เมื่อคืนเนี่ยแหละเมื่อคืนก่อนนั้นไม่รับเมื่อคืนนี้รับ
อืม
คืนก่อนรับถึงไกลขัน
อืมครับ ประกอบกับอากาศมันหนาวนาเนาะยายเนาะ
อากาศมันหนาวนะ
เออยายก็ดูแลสุขภาพด้วยเด้อยายเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนร้อนๆหนาวๆเนาะเดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหนาวไป
เออ ไอ้ไข่น่ะมันคือไม่เป็นหรอกแต่มันปวดขาปวดแข้งเท่านั้นแหละ
ครับ
ปวดคอปวดแขน ไข้ก็กินยา
อืม
ไปเรื่อยไป
อืม ครับ เนาะ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภกับคุณยายก็อย่าลืมอั่นสินน้ำใจคุณยายเนาะเผื่อได้ไปซื้อยาซื้ออะไรมาให้คุณยายทา
ค่ะ
เนาะ เผื่อคุณยายได้ซื้อขนมขนมซื้อมงซื้อหมากนะครับ งวดนี้เนาะคุณยายก็ให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะยายเนาะงวดนี้
อืม
อืม เหมือนจะเริ่มกลับมาแม่นแล้วเนาะยายเนาะ ถูกสองงวดเลยนี่งวดก่อนก็ถูก หกหนึ่ง งวดนี้ก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะสองงวดติด
เออถูกมาแล้วสองงวดติด
ยายไม่รู้วะ
อืม
ถูก ถูกแล้วก็ลงให้ ไม่รู้หรอก ยายแต่บนเออ ปล่อยเลขไปก็ไม่ถูก
อืมมันก็หลุดช่วงนั้นแหละหลุดสองงวดช่วงนั้น
ไอ้นี่นิว เออไอ้นิวไม่ได้อะไรเออ แต่นั่งบนแต่เองคนเดียว
อืม
ไม่รู้ว่าถูกไม่รู้หรอกลง
อืมบางทียายให้ตัวไหนมายายยายยังลืมเนาะ
ลืม
อืม
ลืมเป็น มันค่อยจะกี่ลงกี่ไอ้เลยเนี่ย
อืมพอเวลาแต่ยายแต่เลขมาปั๊บยายก็รีบโทรบอกแอดมินทันทีเลยเนาะยายเนาะ
เออ
เพราะยายกลัวหลง
หลง
อืมไม่งั้นนะยายหลงแน่นอนนะครับ
หลงกินหลงกินจะหายไปแล้วยังว่าถูกอะไรยังว่าว่าไม่ถูกเนี่ยโดนโดยเลยใช่นี่ไปเรื่อยไม่ได้หรอกอย่าคิดไม่ถูก
อืม เลขเจ้าของถูกแต่แท้ๆยังว่าไม่ถูกเนาะยายเนาะ
ไม่ถูกเออไม่ได้อะไรเยอะ ได้แต่นั่งบุญเอง
อืม
ปันนี้มาว่าเอ้ามาอะไรอีกนะว่าเลขไม่ถูกโอ้ว่าถูกโอ้ เลยไปเห็น
อืม
ความฝันแท้ๆนี่นะก็จะได้
เออฝันเห็นก่อนก่อนน่ะหนึ่งสองสองหนึ่งแท้ๆเนาะยายเนาะ
เออ เออเด็กหน่อยสองคนยืนเคียงกัน ว้าสั่นๆแค่นี้เอง
อืม
เออเด็กหน่อย เด็กหน่อยสองคนมันก็หนึ่งสองกงกงอยู่เลย
อืม
ยังว่าไม่ซื้อ ลืม ไปซื้อเอาอีก อ่า
ยายเอามาละลอตเตอรี่หนึ่งสองศูนย์เอาไหมยายไอจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้สามตัว
อ่ะ ยังไม่ซื้อนี่คือว่า
ยังหาไม่มีดอก
อืม
ไม่มีดอก หนึ่งสองศูนย์น่าจะไปหาใหม่
เออไม่ได้ถามอีกว่ะ
อืมหนึ่งสองศูนย์เนาะ
เอออยากได้เอง
มื้อนั้นก็เบิ่งอยู่บ่มี
เออ
ไปเบิ่งแผงใหม่
เดี๋ยว
เขาเอาเมดเอาว่าเลย
เออ
มันจะมีมีเลขชุด
มีแต่หลายใบอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้ยเลขชุดหลายใบเอง
อืม
เป็นพันเป็นอะไรสองพันละว่าชุดหนึ่ง
อืมเดี๋ยวจะไปหาซื้อสักใบสองใบเนี่ยไม่ได้เอาหลายดอกเผื่อซบซบถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะยายเนาะ
อืม
หนึ่งสองศูนย์ งามอยู่เด้หนึ่งสองศูนย์ลงวันนี้
งามเอง ผมก็ใบจะทินลงมาใหม่ด้วย
อืม
ยายดูเมื่อวานสองศูนย์ชัดเลย
อืม เลขตรงกับปฏิทินเนี่ย
อืม
ปฏิทินแม่นนี่ยาย
อ้าวทิมออกกงเปี้ยเลยเอง
อืมออกกงเปียในในปฏิทินน่ะ
อืม เออ
มีสองศูนย์นะนี่ยาย
มีเอง
อืม
ค่ะ
สองศูนย์สองห้าสองเก้า
อืม อืม
อืม
สองศูนย์ตรงกันก็เลขยายให้มาพอดีเลยเนาะ
อืมสองศูนย์ผมก็เลขยายฝันเองจะบอกยายฝันมันหนึ่งสองศูนย์
ครับ
อันนี้สองศูนย์สองห้า
อืมครับ
เออ
สองห้าก็มีเลขอาจารย์สองห้าแปดเนาะ
เออ
อืม
สองห้าแปดเองก็แปดห้าสองก็ตัดสองห้าห้าสองเอาไปทั่ว
เออ ตัดดาสองห้าห้าสอง
เออ
ห้าแปดแปดห้าเนาะยายเนาะ
เออ เอาไงเอง
อืม
ไป ลองซื้อที่กันแล้ววะให้ค่อยดูก่อน
เออเนาะเดี๋ยวไปหาดูลอตเตอรี่เนาะยายเนาะ
อืม
ไป
โอเค
ค่ะ
ไปเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูตัวเลขเนาะยายเนาะขอบคุณครับขอบคุณยายสายครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนาะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายสายนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เวลา ออกไป